ปาเลสไตน์นะครับเขาก็ได้ฝึก กองกำลังนักเลงนะครับประมาณกองกำลังนักเลงกองกำลังชาวบ้านนะครับที่พวกนักเลงทั้งหลายนะครับให้เป็นกองทัพพิเศษนะครับแล้วก็ฝึกอย่างเต็มที่นะครับให้มีความให้มีความแข็งแกร่ง เมื่ออังกฤษถอนตัวไปในปีหนึ่งเก้าหนึ่งเอ่อหนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะครับอาวุธทั้งหมดนะครับก็ส่งมอบให้กับกองทัพกองกำลังที่เขาได้ฝึกให้นะครับอาวุธทั้งหมดให้หมดเลยนะครับเพราะนั้นเขาไม่ได้เอากลับนะครับอังกฤษไม่ได้เอาเอากลับนะครับเขามอบให้แล้วก็หลังจากนั้นก็อาหรับก็ไม่ยอมนะครับก็เกิดการต่อสู้กันนะครับ ใน ในปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดนะครับ จึงมีมติสหประชาชาตินะครับที่สองสี่สองนะครับบอกว่าอิสราเอลจะต้องถอนกำลังออกจากดินแดนที่ได้มาโดยสงครามนะครับ นี่คือหลักนะครับมติสองสี่สองนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ ดินแดนกาซาดินแดนราฟาหรือว่าดินแดนเวสต์แบงค์นะครับทั้งหมดนั้นเป็นดินแดนที่กฎหมายระหว่างประเทศสั่งให้อิสราเอลถอนกำลังออกไปและส่งมอบให้กับชาวปาเลสไตน์นะครับมีมติเรียบร้อยแล้วนะครับของโดยสหประชาชาตินะครับตรงนี้แต่อิสราเอลเขาไม่ยอมส่งมอบนะครับ จนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับหนึ่งเก้าหกเจ็ดนะครับหลังจากสงครามหกวันนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้เขาก็ยังไม่ยอมส่งมอบทีนี้นะครับในส่วนของประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยก็ให้การยอมรับนะครับรัฐปาเลสไตน์นะครับ ประเทศไทยให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์แล้วก็มีสถานทูตนะครับสถานทูตไทย ประจำกรุงประจำกรุงอัมมานจอร์แดนนะครับเป็นสถานทูตไทยที่ติดต่อกับรัฐปาเลสไตน์ที่ประเทศไทยให้การรับรองนะครับประเทศไทยเพิ่งให้การรับรองรัฐประเทศปาเลสไตน์นะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับในสมัยของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลยามีลานี่ก็มีผลงานต่อมุสลิมนะครับเราอย่าไปโจมตีมากนะครับ <laughs> อย่างน้อยก็ก็เป็นรัฐบาลแรกนะครับหลังจากที่อิสราเอลได้ตั้งขึ้นมาในปีหนึ่งเก้าสี่แปดนะครับหรือว่าประมาณปีพศน่าจะ น่าหนึ่งประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับเพิ่ง
หกสิบแปด
ผ่านไปนะครับหลายสิบปีนะครับ
เจ็ดสิบห้า
จึงจะให้การรับรองในยุคของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับ ต่อมานะครับ ในการรับรองตรงนี้นะครับก็เกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบวันที่สิบแปดมกราคมนะครับวันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าโดยรัฐมนตรี สุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลนะครับเป็นผู้ดำเนินการให้การรับรองประเทศรัฐปาเลสไตน์นะครับ ก่อนหน้านั้นยังนะครับก่อนหน้านั้นยังทำไม่ไม่ได้นะครับ รัฐบาลพลเรือนเนี่ยก็มีมีมีส่วนดีตรงนี้นะครับเพราะตัดสินใจได้นะครับ ต่อไปนะครับใน ในสมัยของรัฐบาลประยุทธ์นะครับก็มีมตินะครับไม่เห็นชอบให้อิสราเอลย้ายเมืองหลวงจากเตลอาวีฟไปยังกรุงเยรูซาเล็มนะครับรัฐบาลรัฐบาลประยุทธ์คัดค้านนะครับตรงนั้นไม่ไม่ยอมนะครับ ก็ก็ถือว่ามีมีบุญคุณนะครับต่อประเทศปาเลสไตน์อีกรัฐบาลหนึ่งนะครับเขาก็ช่วยคัดค้านให้นะครับแต่ สหรัฐสหรัฐอเมริกาและทีมงานนะครับก็ยังยืนยันนะครับที่จะย้ายนะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีไม่กี่ประเทศนะครับที่ให้การรับรองว่าไปเมืองหลวงของอิสราเอลอยู่ในอัลกุสนะครับแต่ประเทศไทยยังไม่รับรองนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยยังไม่รับรอง มาถึงในปีสองห้าหกหกนะครับในปีสองห้าหกหกสมัยรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินนะครับ ประเทศไทยร่วมกับ เห็นชอบกับมติสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาตินะครับมติสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติประชุมกันในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเมื่อปีที่แล้วนะครับ เห็นชอบให้ดำเนินการ self determination หรือว่าลงลงมติเพื่อ การตัดสินใจปกครองด้วยตนเองนะครับ ก็คือประเทศไทยยังยืนยันมติระบบสองรัฐนะครับให้ให้ดินแดนปาเลสไตน์และอิสราเอลนั้นต่างคนต่างก็มีรัฐนะครับประเทศไทยก็ยืนยันยืนยันมตินั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกาซาเวสต์แบงก์ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นดินแดนที่อิสราเอลได้มาโดยการสงครามในในสงครามหกวันนะครับในสงครามหกวันประเทศไทยก็ยังยืนยันนะครับว่าให้คืนดินแดนให้กับชาวปาเลสไตน์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามานั่ง พูดคุยกันในวันนี้นะครับมานั่งเสวนามานั่งสนทนากันเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวกาซานะครับและชาวเวสต์แบงก์นะครับที่กำลังโดนอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันนี้นี่ที่จะจัด ทำโรงอาหารนะครับเรารวบรวมเงินบริจาคเพื่อ ทำโรงอาหารให้กับพี่น้องชาวกาซาที่กำลัง ถูก ย่ำยีนะครับไม่มีบ้านจะอยู่นะครับไม่มีแม้กระทั่งเต็นท์นะครับ วันดีคืนดีนะครับนอนอยู่ในเต็นท์ก็มี เครื่องบินมานะครับโจมตีแล้วอ้างว่าเป็นกลุ่มฮามาสเป็นกลุ่มก่อการร้ายนะครับทั้งที่เด็กนะครับอายุไม่ไม่ถึงเดือนก็มีนะครับหรือว่าโรงพยาบาลโรงเรียนมัสยิดโดนหมดนะครับโดนถล่มนะครับโดยอ้างว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายแล้วก็สื่อทั่วโลกก็นำออกไปเผยแพร่นะครับไม่ รวมหมดนะครับรวมถึงในประเทศไทยนะครับสื่อก็ยังเผยแพร่ ข้อมูลของ ข้อมูลของอิสราเอลนะครับที่เผยแพร่ตลอดนะครับส่วนข้อมูลของฝั่งปาเลสไตน์นั้นถึงแม้ว่าประเทศไทยให้การรับรองประเทศปาเลสไตน์นะครับแต่ การเผยแพร่ข้อมูลของฝ่ายรัฐบาลปาเลสไตน์หรือรัฐบาลฮามาสนั้นบ้านเราก็ยังน้อยอยู่นะครับเราจึงจำเป็นจะต้องมาให้ความรู้นะครับกับพี่น้องทุกท่านนะครับว่าข้อมูลจากฝั่งมุสลิมนะครับฝั่งของตุรกีฝั่งของกาตาร์นะครับซึ่งเป็นฝั่งที่กลุ่มต่อสู้เพื่อปาเลสไตน์ปัจจุบัน มีความร่วมมืออยู่ตลอดนะครับ สื่อนี้ให้ข้อมูลมากมายนะครับสื่อในโลกอาหรับนะครับหรือว่าแม้กระทั่งสื่อออนไลน์นะครับ มีเป็นล้านล้านมีเป็นพันล้าน user นะครับมีเป็นพันล้าน user ซึ่งคนที่เข้ามาหาข้อมูลนะครับถ้าไม่รู้ว่า ข้อมูลไหนเชื่อถือได้เชื่อถือไม่ได้เนี่ยก็ข้อมูลก็จะผิดเพี้ยนหมดนะครับเพราะนั้น สังคมมุสลิมเรานะครับก็จึงมีบางส่วนนะครับที่ไปเชื่อข้อมูลที่บอกว่า ฮามาสตัดคอเด็กนะครับหรือว่าฮามาสกำลังทำสิ่งที่ผิดหลักการศาสนานะครับก็มันไป หลากหลายมากนะครับหลากหลายมากการต่อต้านการสะใจนะครับกับยะยาซินวัตที่เสียชีวิตวันก่อนนะครับก็มีในสังคมมุสลิมบ้านเรานะครับข้อมูลที่บิดเบือนตรงนี้นะครับมันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับเกิดขึ้นทั่วโลกเพราะฉะนั้นนะครับข้อมูลทางวิชาการนะครับที่นักวิชาการ ระดับโลกนะครับหรือว่าองค์กรทำงานอิสลามนะครับฮารอกะอิสลามียะห์ที่เขาทำงาน เพื่อการฟื้นฟูศาสนาอิสลามในยุคใหม่นะครับที่เขาใช้นี่ ข้อมูลเป็นอย่างไรนะครับทาง กลุ่มนะครับนักวิชาการบ้านเรานะครับก็พยายามที่จะเผยแพร่นะครับเพื่อที่จะให้เราได้รับทราบกันนะครับผมกับทางยมทนะครับก็ได้ออกลงพื้นที่นะครับภาคใต้ในหลายจังหวัดแล้วนะครับน่าจะน่าจะ หกเจ็ด จังหวัดนะครับที่ลงลงไปครับเราลงกันไปเป็นเดือนนะครับช่วงนั้นนะครับเข้าไปลงตามมัสยิดต่างๆนะครับเพื่อเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้นะครับให้พี่น้องได้เข้าใจได้รับทราบนะครับเพื่อที่จะตัดสินใจดำเนินการต่อไปนะครับครับก็คิดว่าในเบื้องต้นนะครับข้อมูลที่เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาก็คงจะผมคงจะให้พี่น้องได้รับทราบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
อาจารย์ครับใส่นะครับ ครับ ครับอาจารย์ขอไมค์นิดนึง ใส่เถอะ ครับญะซากุมุลลอฮ์คอยรอนนะครับสำหรับข้อมูลของอาจารย์นะครับ เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ นอกจากในเวทีโลกในในระดับโลกที่เป็นความเป็นมาของ ปาเลสไตน์นะครับก็ มีเรื่องของประเทศไทยด้วยรัฐบาลไทยนะครับคือผมก็ลอง search ดูใน เอ ไอ นะครับมันจะมี เอ ไอ บางตัวที่ ที่สามารถที่จะ search หาข้อมูลปาเลสไตน์ได้ ChatGPT ใช้ไม่ได้นะ Gemini ของ Google ของ Microsoft ใช้ไม่ได้พี่น้องเข้าไปที่ Claude นะครับ ซี แอล เอ ยู ดี อี ดอท เอ ไอ นะครับ ผมก็ search มาโอ้โหละเอียดมากครับอาจารย์ตั้งแต่
เกี่ยวกับประเทศไทย
ตั้งประเทศไทยครับสองสี่เก้าเก้าเลยครับตั้งแต่ตั้งแต่ที่อันธพาลครองเมืองก็คือ ประเทศไทยได้สถาปนาความสัมพันธ์การทูตครั้งแรกกับอิสราเอลนะครับแต่ก็ยังสนับสนุนกับปาเลสไตน์นะครับก็ประเทศไทยก็จะมีบทบาทในเวทีสหประชาชาติเองนะครับในการสนับสนุนยกสถานะปาเลสไตน์ให้เป็นรัฐเนี่ยนะฮะแล้วก็มี นอกจากเขายิ่งช่วงที่ผ่านมาอาจารย์ก็คือ ปาเลสไตน์เนี่ย อาหรับเนี่ยประเทศไทยอยากทำตลาดอาหรับเพราะว่าขนคนคนไทยออกจากอิสราเอลนายกเศรษฐาก็บอกว่ากลับมาอยู่บ้านเราได้แล้วนะเพราะรู้แล้วว่าคนไทยไปเนี่ยเป็นยังไงนะเขาก็ไม่ได้ให้ให้ความเป็นอยู่ที่ดีนะเป็นพลเมืองชั้นสองเลยอยู่ความเป็นอยู่ลำบากอาจจะได้เงินก็จริงนะแต่มีความเสี่ยงไปอยู่พื้นที่ที่ที่ผิดกฎหมายนะที่ที่ยึดครองมานะครับทีนี้ก็ทางการทูตเองไทยก็ประสานกับทางกาตาร์ทางอียิปต์ทางประเทศต่างๆนะครับในเรื่องของฟื้นฟูความสัมพันธ์กับโลกอาหรับเนี่ยนะครับก็นโยบายที่ผ่านมาก็อาจารย์บอกอย่าไปว่านะครับก็คือพยายามเขาพยายามรักษาความสมสมดุลและแนวแนวโน้มก็คือจะมาทางอาหรับด้วยนะครับเพราะไปเยี่ยมของ ที่ซาอุดีเองนะครับเพื่อที่จะก็กลับมาเขาก็จะตั้งเนี่ยกรมฮาลาลอะไรแบบนี้นะครับก็ก็ตอนนี้ถือว่าทางรัฐบาลก็ให้ความสนับสนุนในในเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับทีนี้มันก็อยู่ในบทบาทของพวกเราแล้วว่าจะทำยังไงต่อนะครับ ว่าในฐานะที่เป็นประชากรนะครับพลเมืองไทยเนี่ยนะครับที่มีสิทธิเสรีนะครับตามรัฐธรรมนูญเช่นกันในการที่จะช่วยเหลือนะครับทางด้านมนุษยธรรมและก็ความถูกต้องนะครับในระหว่างประเทศนะครับ ครับ ในหัวข้อนี้ท่านทุกท่านอาจจะได้อยากจะฟังอาจารย์มัสลันแล้วนะครับผมเพราะท่านเป็นคนตั้งหัวข้อนี้เลยนะครับผมก็ฟังแล้วครั้งแรกก็แบบน่าสนใจมากเลยครับว่ามันใช่เลยครับว่าคำว่ามนุษยธรรมค้ำจุนโลกเนี่ยครับอาจารย์เดี๋ยวขอเชิญอาจารย์ ช่วยพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้นะครับผมว่าพี่น้องจะได้อะไรค่อนข้างมากเลยนะครับขอเชิญครับ อาจารย์คุยตรงนั้นอันนี้ก็
بسم الله الرحمن الرحيم.
ติดไหม
เสียงไม่ออกเสียงไม่ออก
เสียงไม่ออกอาจารย์เอานี้ก็ได้ มันไม่ติด
ไม่นะไม่ของ
ไม่
ไม่ไม่
ไม่อ๋อไม่อาจารย์โอเค ไม่ของกล้องใช่ไหมอาจารย์ โอเค
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام
กี่นาทีถึงกี่โมงเนี่ย
على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.
ไม่สี่ทุ่ม
الحمد لله ท่าน
ใช่ใช่น่าจะสี่ทุ่มนะ
ทั้งอิหม่าม คณะกรรมการมัสยิด
ดูท่าทางน่าจะได้อยู่นะแต่ว่าสามทุ่ม
นูรุล
ได้
นูรุลฮิดายะห์ หรือว่านูรนูรนูรอะไรนะ
ได้นะ
ฮิดายะตุลอิสลาม ฮิดายะตุลอิสลามนะ ครั้งแรกที่ผมมาที่นี่แล้วก็มาเจอ สหายเก่าที่ที่มอนะ
ครับ
เพื่อนร่วมห้อง นะ อัลฮัมดุลิลลาห์ วะชุกรุลิลลาห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อาจารย์ไม่ปรับนิดนึงให้ใกล้มากใช่
อันนี้
ใกล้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 แล้วโอเคเสียง
ครับ
โอเคครับ
คุณจิฮัดได้ ได้พูดถึงเรื่องเรื่องมนุษยธรรมค้ำจุนโลกนะ
ครับผม
มีคำคำหนึ่งที่เขาบอกว่า หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เจ็ดตุลาที่ผ่านมานี่ เหตุการณ์ตูฟานุลอักซอนี่สามารถที่จะสังหาร สิ่งเดียวในโลกนี้
ครับ
ก็คือคำว่ามนุษยธรรมนี่แหละ สังหารตายเรียบเลย หมายถึงว่าคือไม่มีไม่มีในโลกนี้มนุษยธรรมไม่มีในโลกนี้ นะครับ อันนี้คือความเป็นจริง ปาเลสไตน์เนี่ยชาวชาวกอซาหรือชาวปาเลสไตน์เนี่ย เขาไม่ได้ถูกปล้น
มีเวลาเยอะนะอาจารย์
แผ่นดิน
มีเวลาเยอะ
อย่างเดียว
อาจารย์มัน คนนิดเดียวเมื่อกี้
แต่เขาถูกถูกปล้นประวัติศาสตร์
เชิญเชิญก่อนนะ
เขาถูกปล้นศักดิ์ศรี
ได้ได้ครับ
เกียรติยศอะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ถูกปล้นไปหมด
เดี๋ยวสักสามรอบแล้วกัน
เขาเขาไม่สามารถที่จะ ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อที่จะปกป้องตัวเอง เงยหน้าขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะซักถามอะไรบางอย่างนี่ไม่ได้เลยนะ มันมันเราเราลองจินตนาการดูใน ในแคมป์อะไรที่มีผู้คุมเข้มงวดอะไรเนี่ยที่พยายามที่จะบังคับเด็กๆนักเรียนนี่ต้องก้มหน้าแล้วก็ห้ามห้ามเงยหน้า พอเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยปุ๊บโดนโดน โดนตีกระบาลโดนตีหัวเลยนี่ อันนี้อันนี้คือลักษณะของชาวปาเลสไตน์ แล้วก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องมาเป็นเป็นร้อยร้อยปีนะอย่างเช่นที่คุณจิฮัดบอกเมื่อกี้ร้อยห้าปีแล้วสามสิบปีอยู่ภายใต้ อาณัติของอังกฤษ
อังกฤษ
และก็เจ็ดสิบห้าปีอยู่ที่อิสราเอล นะฮะ ในในประวัติศาสตร์ที่อาจารย์ดอกเตอร์กอซาลีได้บอกก็คือเรานี่ฮิจเราะห์ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี แล้วก็ลบสิบหกมันก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเหมือนกันนะ หนึ่งพันสี่ร้อย ยี่สิบ นะสมมติอันนั้น หนึ่งพัน โดยประมาณนะ ในจำนวนระยะเวลา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีเนี่ย ปาเลสไตน์อยู่ภายใต้ นอกศาสนิกเนี่ยที่อยู่ภายใต้การปกครองของคริสเตียนก็ดีหรือว่าก็ยิว แค่ ไม่ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบปีนะหนึ่งร้อยเก้าสิบปีประมาณนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบปีนอกเหนือไปจากนั้นนี่พัน พันสี่ร้อยพันสามร้อยกว่าปีนี่อยู่ภายใต้การปกครองของอิสลามทั้งหมด ผมพยายามเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาว่าในในในระยะเวลา หนึ่งพันสามร้อย ปีเนี่ย ตั้งแต่อาณาจักรของของประเทศไทยนะตั้งแต่สุโขทัยมาจนกระทั่งปัจจุบันนี่ ไม่ถึงพันปีนะ อาจารย์โรจนีเรียนประวัติศาสตร์ไม่ผ่านประวัติศาสตร์ไหม <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงพันปีเจ็ดร้อยแปดร้อยปีมั้งประมาณนั้นแต่นี่นี่หนึ่งพันสี่ร้อยปี เขาก่อก่อก่อสร้างรัฐขึ้นมานะประเทศที่เป็นเอกราชและก็มีอารยธรรมอะไรต่างๆมากมายภายในระยะเวลา หนึ่งพันสี่ร้อย ปีและก็จู่ๆแล้วนี่พอลุกขึ้นตื่นในวันพรุ่งนี้นี่เขาสูญเสียทั้งหมด บ้านประเทศแผ่นดินประวัติศาสตร์ศักดิ์ศรีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนี่เสียหายไปหายไปหายไปในพริบตาเดียวนี้เขาจะทำยังไง อันนี้คือสิ่งที่พวกเราจะต้องต้องไปคิดแม้กระทั่งในประเทศไทยอย่างเช่นที่อาจารย์โรซาลีบอก อันนี้คือคำว่ามนุษยธรรม นั้นคำว่ามนุษยธรรมได้ได้ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตูฟานุลอักซอ ถึงแม้ว่าในขณะนี้โลกในปัจจุบันนี้มีองค์กรอะไรต่างๆที่พูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนสิทธิสต